อิ๋งเป็นข่าวอีกแล้วครับผมอุ๋งอิ๋งเป็นข่าวสื่อระดับสื่อช่องใหญ่ระดับประเทศตีข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งยังถล่มทลายหรือ เป็นข่าวเรื่องหยัง เดี๋ยวบ้านนอกสวัสดีให้ทุกท่านฟังว่าข่าวเกี่ยวกับหยังนะครับเนาะ ก่อนอื่นเขากะสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านและสวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผม เมื่อนี้เราพบกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้เราพูดถึง ความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาครับผม ตอนนี้กำลังฮอตกำลังเป็นข่าวสื่อจับตามอง ที่บ้านช่องบ้านนอกเว้าขึ้นมาก็คือการเป็นข่าวคือน้องไปเฮ็ดรายการ ไปอัดรายการเนาะเดินสายอัดรายการแล้วก็มีสื่อ เพิ่นให้สัมภาษณ์อีหล่าครับแล้วก็ออกทางช่องเวิร์ดพอยต์ สื่อก็ถามเกี่ยวกับ ประเด็นที่เป็นดราม่าพี่น้อง อีหล่าเขาก็ตอบสื่อได้ ดีตอบสื่อได้แบบพอมาเพราะว่าน้องมีประสบการณ์แล้วครับ จากคลิปที่แล้วที่ บ้านนอกได้เสนอไว้ว่าอุ๋งอิ๋ง ได้เดินสายครับเดินสาย ออกรายการทีวีหลังจาก งานวงพักไปเนาะพี่น้องเนาะกับพอถึงมือปิดวงเลยพี่น้อง ก็มาให้ออกมา สื่อยังกตีข่าวหลายคนอาจจะเห็นแล้วพี่น้องแต่ผมก็เลยเอามาฝากเป็นเว้าให้พี่น้องฟังอีกว่า อุ๋งอิ๋งตอนนี้ กำลังเป็นการจับตาของ สื่อแต่ละสำนักพี่น้อง แล้วก็อีกเรื่องนึงผมจะบอกพี่น้องฟังหลังจากที่บ้านนอกได้อ่านคลิปอยู่นี่ เมื่อคืนนี่พี่น้องคืนวันที่13พี่น้องอีเหล่าเองเขาก็ได้ไป รับเชิญงานอยู่ศรีสะเกษ อันนี้ฮอตบ่ฮอตบ่ฮู้พี่น้องไลฟ์สดแป๊บเดียวผู้ชมเป็นหมื่นครับ เป็นอย่างบ้านนอกคือบอกว่า เอาไปจับประเด็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮามางานรับเชิญอยู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง คือผมจะบอกถึงประเด็นการแต่งตัวของอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องน้องแต่งตัวได้น่ารักแฮง ผู้ใดบ่ทันเบิ่งน้องกลับไปเบิ่งดูช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแล้วอุ๋งอิ๋งแต่งตัวได้ ก็ว่า แต่งตัวได้ถือกาลเทศะพี่น้องน้องแต่งตัวแบบเรียบๆเป็น กำลังน่ารักน่ารักของวัยพี่น้องบ่ต้องแบบแต่งตัว เยื่อแบบนั้นอุ๋งอิ๋ง คือน้องแต่งตัวได้ออกมาดีพี่น้องผมชื่นชมเลยตรงตัวได้ออกมาน่ารัก แบบงามแบบหนาแบบเยาวชนเป็นอย่างเยี่ยงอย่างที่สุดเลยการแต่งตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เข้าไปเบิ่งครับการแต่งตัวขึ้นนอกจาก ขึ้นเวทีใหญ่ครับเวทีใหญ่อาจจะแต่งตัวแบบตามข้าวต้มของวงหมอลำเพิ่นเตรียมให้แต่ งานรับเชิญแต่ละงานน้องไป ที่น้องไปแสดง หลายๆเห็นที่บ้านนอก แต่สังเกตเห็นแล้วการแต่งตัวน้อง ถูกกาลเทศะพี่น้อง กำลังเป็นไฟใสน่ารัก ใส่ผ้า ที่ มีแบบ พื้นบ้านเฮาบางเทื่อก็ใส่กระโปรงแบบ เป็นที่น่ารักกับพี่น้องเป็นที่แบบว่า น่าเอ็นดูประมาณนี้พี่น้อง ก็ที่ผมเห็นคลิปอยู่เมื่อคืนกับคลิปการ แสดงอยู่ ศรีสะเกษเมื่อคืนพี่น้องก็ถือว่า คนที่ออกแบบให้ซื้อให้น้องใส่สุดนี่ก็ถือว่าสุดยอดออกแบบได้ดี เป็นเอกลักษณ์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเลยครับ ลักษณะแต่งตัวแนวนี้ นี่แหละครับ เป็นแบบอย่างเยาวชนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เด็กเล็กเด็กน้อยสติดอาจจะเป็นไอดอลก็คือนี่ครับ บ่จำเป็นต้องเต้นดีเต้นดาวบ่จำเป็นต้องเต้นแบบแต่งตัววูบวาบ น้องก็ดังได้พี่น้องนี่แหละ FC ถึงมักการแต่งตัวของน้องแนวนี้ครับคลิปนี้เก่าข้อเกินไว้ของ อีเหลาอีกมาฝากพี่น้องเช้านี้พี่น้องคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ อาจจะว่าบ่เก่งอาจจะว่าบ่ดีฝากบ้านนอกออนซอนจะพยายามปรับปรุง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้บ้านนอกออนซอนนะครับเด้อสวัสดีครับ